Test สวัสดีครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ สดสดร้อนๆที่ปู่ขุนหาญครับ วันนี้ลุยเดี่ยวครับผมนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผม ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ สดสดร้อนๆครับผมปู่ขุนหาญครับกลางดึกครับผมวันนี้นะครับลุยเดี่ยวครับผม เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าให้ฟังครับทำไมผมถึงได้มาลุยเดี่ยวถ้าตอนนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญครับลุยเดี่ยวครับผมกลางดึกครับ มาคนเดียวครับ วันนี้มาคนเดียวครับ อ่า วันนี้มาคนเดียวครับ ผมวันนี้เอารถมาครับ ผมเอาคันรถคันที่คันนี้มาครับ วันนี้มาคนเดียวครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอ่าอุปกรณ์นะครับ อยู่ในรถนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อขอเอาไอ้อุปกรณ์ก่อนเอารถข่อยขึ้นล็อกล่ะไม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงนะครับ ผมต้องเปิดรถซะก่อนเพราะรถมันล็อกแป๊บนึงนะครับใจเย็นๆเด้อหมูเจ้าเด้อหมู่เจ้าต้องใจเย็นๆนะไม่ใจเย็นๆไม่ได้นะครับ ทุกท่านต้องใจเย็นๆนะครับผมต้องกว่าปึ๊บเตรียมกระเป๋ามาเรียบร้อยเนาะปึ๊บนั่นแหละแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับสดสดร้อนๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับผม <coughs> ได้เฮ้ยท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงแล้วนะครับเมื่อตะกี้ได้ยินเสียงแล้วนะโอเคนะวันนี้ผมมาลุยเดี่ยวมากลางคืนมาขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญโดยตรงทำไมวันนี้ถึงได้มาที่นี่คนเดียวเดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาปู่กลางวันอีกด้วยเพราะผมผมจะมาไหว้ปู่เนาะด้วยของหวานของคาวนะครับอ่านะครับผมนะชัดเจนดีนะครับท่านผู้ชมนะไปโอเคครับผมท่านผู้ชมตามนั้นเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะเมื่อตะกี้ได้ยินเสียงที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับวันนี้มาคนเดียวมาลุยเดี่ยวนะครับอ่ามาลุยเดี่ยวมาคนเดียวนะครับได้ยินเสียงใช่ไหมเมื่อกี้นะครับนี่ครับผมศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ นั่นแน่ ข่อยว่าแล้วนะได้ยินเสียงก็ยังข่อยบ่มู่เจ้าเห็นบ่ ผมถ้าผมมาคนเดียวจะเป็นอย่างนี้เลยนะแต่พูดถึงชินไหมชินแล้วครับแต่ก็ยังกลัว นะครับ เสียงปลอกแปลกนะเมื่อเป็นว่าบักหว่าโลนมานี่ บักหว่าไอ้ยังคือสิมีย่ำนี่เออ นะ มีเสียงต้อนรับแล้วใช่ครับผมได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงจริง นะครับ นะครับผม นี่ครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้วยกันมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือถุงนี่ครับ อ่านะครับ ชัดเจนดีนะ ประตงประตูโอเค ตามนั้นนะ อือหือแค่เสียงประตูก็กินขาดซะแล้ว อ่าได้ยินเสียงนะปู่ทักนะ นะครับ ท่านผู้ชมได้ยินแล้วนะโอเคนะประตูปิดให้ผมเห็นเห็นนะ โอเคนะครับมามาดูปู่ครับผม อ่าท่านผู้ชมครับผมตั้งกล้อง ไว้ตรงที่ปู่นะ นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวขอเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม ประตูเปิด ประตูเปิดนะประตูเปิดนะ โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยอามเอ้ย เออเออเออกูอีกแล้ววันนี้ดิ ผู้เดียวก้อย เฮ้ย อืมเอาตั้งกล้องตรงนี้แหละ ตรงที่ปู่แล้วนะท่านผู้ชมกราบกราบกราบบอก กราบไหว้บอกกล่าวปู่ก่อน นะครับกราบไหว้บอกกล่าวปู่ก่อนเดี๋ยวผมขอ ตั้งให้เรียบร้อยก่อนเก็บกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยก่อนเด้อแป๊บนึง แล้วก็สิมาไหว้กันรู้แต่ว่า โคตรเสียวผมบอกเลยโคตรเสียว อืม นะครับโคตรเสียว โคตรเสียว โคตรเสียวเลยครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนนะครับ โอ้ของหนักด้วย นะครับ อืมครับผม เฮ้ยเสียงอะไรตึ้ง เฮ้ยอามเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้น นั่นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอ ผมขอเตรียมบอกกล่าวปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมเด้อ ขอเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะไร ฮะ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะท่านผู้ชม เมื่อกี้เหมือนมีอะไรโยนมาเลย ฮะ เฮ้ยผมขอสำรวจด้านหลังก่อนนะท่านผู้ชม ขอดูด้านหลังก่อนนะ มันมีอะไรไหมเนี่ย มีใครมาแกล้งผมเปล่าเนี่ยมีคนมาเฝ้าวะ หรือยังไงเนี่ย มันมีคนมาแกล้งผมหรือเปล่าท่านผู้ชม ฮะ เอาดีๆเอาดีๆ ไอ้ ทางผมเขียวมาเฝ้าวะนี่ มีคนมาเฝ้าหรือเปล่าครับมาแกล้งผมหรือเปล่า ผมถามจริงๆ ฮะอุ้ยอุ้ยยักษ์ใหญ่เฮ้ย ท่านผู้ชมเสียง เสียง มีใครมาแกล้งผมหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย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 ท่านผู้ชม เอา พาน เอา เอาแล้วไปที่นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชม เอายังไงดีเนี่ย ทางพญาเขียวพญาอองไม่ได้อยู่นี่เจ้าเจ้าพวกเจ้ามาเฝ้ามาหยังมานี่ คอยถามเนี่ย ฮะ หืมท่านผู้ชม อุ้ย ขนลุกกันเนี่ย นี่ผมเตรียมของมาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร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  นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องเลย ตั้งกล้องอ่าส่องไปทางนี้เลยเดี๋ยวผมจะได้มามากราบมาไหว้ก่อนเดี๋ยวพึ่งนะท่านผู้ชมนะ มากราบมาไหว้ซะก่อน นะครับ มาคุยกันก่อนมากราบมาไหว้ก่อน อันดับแรกเลย นะครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม ได้ยินไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องตั้งให้ท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่ก่อนเอา อ่ะอ่ะ ขอปู่ก่อนบอกกล่าวปู่ก่อนณจุดตรงนี้อ่ะบอกกล่าวปู่ได้เลย ท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่ได้เลย บอกกล่าวปู่ได้เลยครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องตั้งถอยหลังนะครับ ผมจะตั้งตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะ อ่าตรงนี้นะ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมโอ้ โอ้โอ้ย มาพูดเดียวคอมาที่ดู อืม เสียงอะไรตรงนี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุยเดี่ยวนะครับที่ปู่ขุนหาร นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมต้องดูอ่าดูไลฟ์สดก่อนนะครับวันนี้สดๆร้อนๆนะครับวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหารนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เดี๋ยวผมขอดูเม้นต์ก่อนนะ วันนี้เราไลฟ์สดกันเห็นๆเลยนะครับ เสียงประตู ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม แป๊บหนึงนะท่านผู้ชมนะ อืมได้ยินเสียงไหม โอเค แป๊บนึงนะครับ อืม ใครโทรหาผมท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ได้ยินเสียงผมไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คอยตื่นเต้นด้วยนี่ มาผู้เดียวนี่ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกทุกท่านเลยนะครับ ได้ยินเสียงอะไรท่านผู้ชม หึ เสียงนะเสียงมาแล้ว แป๊บนึงนะครับผมขอเช็คเช็คเช็คยอดไลค์ก่อนนะ เช็คยอดไลค์ก่อนสดสดร้อนๆนะครับที่ปู่ขุนหาญนะครับ นะครับสดสดร้อนๆเลยนะครับก็ อีกอย่างนึงครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญณแห่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับ ด้วยการจุดเลขธูปหนึ่งดอกแล้วก็ เดี๋ยวจะจับเลขไข่พอนะครับ ซี เอ็ม ซี ไม่ต้องเขย่านะครับผมนะก็คือขอปู่แค่สองอย่างพอเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับโอ้กระเป๋าข่อย กระเป๋าที่มันสัมภาระหลายเหลือเกิน ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เห็นคลิปคลิปนี้นะครับหรือไลฟ์สดตรงนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย เฮ้ย ท่านผู้ชม นี่อย่างขึ้นมั่งที ฮะ ก็เป็นจังสี่ แป๊บหนึ่งนะ ขนลุกนะครับบางทีนะครับท่านผู้ชม อ่า ได้ยินเสียงนู่นฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย อืมฝากไว้ด้วยอามเอ้ย จะซาอะไรเถอะเปิดน้ำก็เปิดเปิดน้ำซื่อๆก็ยังเปิดซาอยู่ อืม มาเรื่อยๆนะกูเด้อที่นี่ ผมเป็นโหบก็ยัง คือจังสิมั่นใจแต่มั่นใจแห้งเลยเป็นโหบมั่นใจก็จังปู จริง หวยนั่นเขาเดี๋ยวเอาเอาหามเลย กระเป๋าอยู่นี่ก็ใส่พิษหม่อง เฮ้ย ได้ยินเสียงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มันได้ยินเสียงเรื่อยๆนะ คอยจะเสียวประตู ผมมาจ้องประตูอยู่นะเนี่ย ผู้ชมเสียว เฮ้ย ประตู ประตูปิดเมื่อกี้ ฮะ ประตูเปิด โอ้ย หามเอ้ยเนาะ มามาถือกมองเอาเลย คือเปิดโจงโจงเทียวที่นี่ โอ้ยไล่สดพร้อมนะมันนี่ แล้วบ่เนาะมันนี่ ขอปูแล้วบ่เนาะ อ่ะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวปูไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม คือถ้ายินเสียงอะไรผมจะจะแบบว่า อย่าไปซึมไปสนใจนะท่านผู้ชมเด้อนะครับโอ้ยดีโอ้ยดี นะครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อปู่ขุนหาญลูกหลานผู้ขาหนุ่มอามคนเดิมและลูกหลานปู่สุขุสุคนเด้อปู่เด้อเมื่อนี้นี่ ลูกหลานมาหาปู่โดยตรงเลยนะครับลูกหลานบ่ได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังหรอกบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังทั้งสิ้น ลูกหลานฮู้อยู่ฮู้ดีอยู่แก่ใจลูกหลานที่ลูกหลานได้นัดกับปู่ในความฝันลูกหลานเอง นะปู่นะ เสียงประตูท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอากล้องไปนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมดูนะดูนะท่านผู้ชมมาละ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นั่น นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม โอเคนะโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคนะครับโอเคนะครับเห็นนะครับ อ่าเห็นนะครับ อ่านะครับอ่าโอเคนะ อืม นะครับโอเคเอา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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย อีกแล้วกูเฮ้ยบ่น่าสิเป็นลมเบิ่งทรงแล้วเออ บ่น่าสิแม่นลมหรอก เออเฮ้ยขอไหวก็อีกกัน เออเดี๋ยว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 อีเบอร์อีเบอร์ก่อนอีเบอร์ก่อนคอยขอไหวเดี๋ยวก่อน บ่ดังสันบ่ได้บ่ดังบ่ดังสันบ่แล้วคอยบอกเลยบ่ดังสันบ่แล้วเออ หาปูเอ้ยสาธุโดดปูเอาจบข่าว ไหวแล้วเอาท่านี้ละ อะไรเลขทูปฝากจุด ฟาวจุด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 ตัวนี้ตัวนี้โอเค อ่าเอาเต็งต่ำอ้าวบ่เป็นเต็งต่ำอะไรคนละโตกันอืม อันนี้เอามือนี้เลย อืม อืม เสียงยังวะ โอ้ยถ้ามาผู้เดียวมันเป็นจังสี่ตัวนี่ไง หืม จะบอกเด้อ ปู่สิกลับมาคือเก่า อืม หืม เหมือนได้ยินฮะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะ ฮะ ตุยแล้วบ่ ฮะยังบ่จบบ่สิ้นหมอนี่ ฮะ ฮะ อ่า เออเออเว้ย ไฟใหม่เว้ยตกใจหมดเฮ้ย กูเนาะกูเนาะอืม โอเค จบข่าว ฮะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมเดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเอาจริงๆเอาจริงๆ เอาจริง เหมือนผมได้ยินเสียงนะเอาจริงเอาจริงท่านผู้ชม อีหลีอีหลีอีหลีขอได้ยินดีขอได้ยินดีไปตัวไปตัวได้ยินดี แก้ว เอา คือมาได้ หมายเลขแก้วคืออะไร ศูนย์ศูนย์สี่ ฮะ ศูนย์ศูนย์สี่ แก้วตัวนี้ มี เอฟ ซี บอกว่าใช่ไหม เดี๋ยวจะพึ่งเดี๋ยวผมจะให้ส่อง อ่ะ ถ้าท่านไหนพร้อมแล้ว ช่วยกดหนึ่งมาเดี๋ยวจะจับเลขไข่นำโชคเอาเร็ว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 เอาดีๆเอาเร็วเอาเร็วเนี่ย เอาเร็วด้วยนะ ฮะ เอาเร็วๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคแล้ว นะเอาเร็วๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวจับกดหนึ่งมากดหนึ่งมากดหนึ่งมา กดหนึ่งมาโอเคมีคนดูดูดูอยู่สี่พัน อืม นะนะโอเคโอเค ตามนั้นท่านผู้ชม นะ อ่ะท่านผู้ชมโอเคมา อ่ะปูเอ้ยลูกหลานสิขอใครทำโชว์เด้อปูเด้อให้ ลูกหลานปูสุขุทุกคนที่เพิ่นเบิ่งปูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เด้อปูเด้ออ่ะ จัดไปชม ลูกแรกครับผมได้มาหมายเลขเจ็ดครับ ผมยังเนาะเจ็ดโอเค ตามนั้นเลขเจ็ดนะครับ ลูกที่สองครับได้มา หมายเลขสองครับ เจ็ดสองครับ โอเค ลูกที่สามครับ ได้มา หมายเลข เก้าครับ เจ็ดสองเก้าโอเคตามนั้นหรือเสร็จ ประตูอีกแล้ว ประตูท่านผู้ชม เฮ้ยผู้ชมเห็นเห็นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอลหันกล้องไปเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวประตูประตูท่านผู้ชมจริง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 ประตูจริงนี่นั่นนั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเฮ้ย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 นั่นจริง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 แล้วก็จริงจริงแล้วก็จริงอีก เออ ฮะ คุณผู้ชม โอ้โห ขนลุก ขนลุกครับ โอ้โหท่านผู้ชม ขนลุกครับ นี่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 อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยท่านผู้ชม อย่างนี้เลย เฮ้ย อะไร นั่น เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูประตูชัดๆเลยนะมันไม่ใช่ลมนะเนี่ยจะให้ดูเลยนะ เออ คอยว่ามันมีคนมาแกล้งคอยบ่ ฮะ ผมว่ามีมันมีคนมาเฝ้าแล้วมีคนมาแกล้งเขาหรือเปล่าผม ผมอยากจะรู้ท่านผู้ชม เออ ต้องมีคนมาแกล้งข่อยแน่นอนเลยเขาว่าข่อยคงคิดอย่างนั้นนะ อ่า นะครับ โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือภายในนอกปู่ขุนหาญนะผมได้จับเลขไข่แล้วนะ จับตรงนั้นตรงนี้นะท่านผู้ชม นะครับ ทางห้องน้ำ นี่ผมเอารถมาคนเดียว เออหรือว่าเขาจะมาเก็บเอาเฟี้ยงมาแกล้งข่อยบ่ เห็นว่าข่อยเคยมาถ่ายคลิปกันเลย นะครับ อืม อ่าโอเคคือผมเปิดประตูไว้อย่างนี้นะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้จะเอามือจับเลยไหมเมื่อกี้เห็นไหม นั่นเมื่อกี้ผมจะเอามือจับนะ อ่ากำลังจะเอามือจับนะท่านผู้ชมเฮ้ยเสียง เสียงตรงนี้ลมพัดมั้งคงไม่พัดครับ ประตูมันเป็นอย่างนี้มันคงพัดยากมากเลย หรือมันจะเกี่ยวกับศูนย์หกหรือสองศูนย์หรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวนะผมจะเปิดไว้นะ มันมันไม่สามารถที่จะที่จะอันนี้ได้ท่านผู้ชม นี่นะยังไงก็ลมพัดไม่ได้ครับผม ไป มาเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย นะครับนั่น จริงๆท่านผู้ชม จริงๆเห็นไหม จริงๆ จริงๆครับ จริงๆมันมันไม่สามารถที่จะมีลมท่านผู้ชม นี่ ดูนะดูนะนี่นะนี่เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยลมลมมันพัดมาทางนี้คือมันไม่สามารถที่จะออกได้ดูนะ ดูนะ นี่นะท่านผู้ชมนั่น อีกแล้วเห็นไหม อีกแล้ว ผมบอกไว้แล้วอีกแล้ว จริงๆ นี่เห็นเห็นเลยนี่คือการเห็นเห็นเลยท่านผู้ชม โอเคตามนั้น รู้นะครับท่านผู้ชมตามนั้นเลย อืม นะครับ อือหือ ขนลุกท่านผู้ชม ไม่ใช่ระบบเปิดปิดรีโมทร้อนหรือบ่อาบอนของอาร์มบดีบอมแมนครับผมบอมีรีโมทครับใครที่มาปู่จะรู้ดีครับ ใครที่มาปู่ขุนหาญจะรู้ดีครับ ใครที่มาปู่ขุนหาญจะรู้ดีครับผมท่านผู้ชม นะครับ ใครที่มาปู่ขุนหาญจะจะรู้ดีเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเฮ้ย เสียง เสียงอะไรวะเนี่ย ใครที่มาปู่ขุนหาญจะรู้ดีครับ จะรู้ดีเลยว่าเป็นยังไงแบบไหน นะครับ อ่า เฮ้ยท่านผู้ชม ผมชักไม่ไม่มั่นใจนะท่านผู้ชม จริงๆนะเอาจริงๆแล้วก็ขนลุกด้วยเดี๋ยวนี้ ชินครับ ผมได้ยินเสียงหลายๆต่างๆ นะครับ อ่า ได้ยินเสียงต่างๆเลยท่านผู้ชม ขนลุกท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเบิ่งโทษครับกัน เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม เลขทูปกันหมดยังวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูสองเลขทูปก่อนแป๊บนึง นะ สองเลขทูปกัน นะครับ อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บไอ้นี่หันก่อน นะครับลมพัดเบาๆอ่ำไม่พัดครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอากล้องนะ ผมจะเปิดประตูให้ดูเลยนะ ผมจะเปิดประตูให้ดูเลยแล้วก็จะให้เอาจะให้เอากล้องเนี่ย ก็คือว่า ให้เห็นเห็นตรงตรงประตูเลยนะ เออนะครับอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูนะแป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะแป๊บนึงนะผมผมจะดันไป ตรงนี้เลย เนี่ยซึ่งมี เอฟ ซี บอกว่า เนี่ย ลมพัดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะดันตรงนี้อ่ะ จุดตรงนี้นะยังไงก็ไม่มีลมครับ เอาจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยอามเอ้ย ครูวาแล้ว ครูวาแล้ว ท่านผู้ชม เอาดีเอาดีเอาดีครูวาแล้ว ครูวาแล้ว ว้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอามเอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยบ่เอาเลยเด้อบัดนี้ดิท่านผู้ชมเอ้ยขอเบิ้งเลขธูปข่อยกลับไปเด้อบัดนี้นี่เอาเอาดูเลขธูปกลับเลยท่านผู้ชมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นะครับ เอาท่านผู้ชมครับเลขธูปมาแล้วครับผมเลขธูปมาแล้วครับผมเลขธูปได้มาอย่างนี้ เลขธูปได้มาหกสามแปดนะครับผม เออมันเหมือนคล้ายๆแปดสามแปดนะหรือหกสามแปดท่านผู้ชม หกสามแปดครับผมหกสามแปดครับท่านผู้ชมผมฝ่าเบิ้งฝ่าเบิ้งฝ่าเบิ้ง เร็วๆรีบดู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  รีบดูรีบดูรีบดูเลยดูด่วนเลยด่วนเลยด่วนจี๊บไปที่จ๋าเลยเนี่ย ฝ่าเบิ้งฝ่าเบิ้งฝ่าเบิ้งเด็ดขาดเลยฝ่าเบิ้งเลยเลย นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมเออผมขอตัวลาไปก่อนครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนหัวหน้าเลยแล้วสวัสดีครับ